สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะ จะมีของ flash sale หนึ่งบาทแค่ หนึ่ง ชิ้นค่ะ ที่เหลือจะเป็นของราคาปกตินะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ของ หนึ่ง บาทชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นต่างหูรูปดอกเดซี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นต่างหูแบบห้อยๆค่ะ นี่ค่ะจะเป็นต่างหูแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แป้นตุ้มหูจะมีให้สองแบบนะคะ มีเป็นสีทองแบบนี้ แล้วก็มีเป็นรูปดอกไม้เป็นพลาสติกค่ะ น่ารักน่าใช้แล้วก็คุ้มกับราคามากๆเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นครีมสติ๊กสำหรับทาบำรุงจมูกเล็บค่ะ อันนี้ราคา หกสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวลองแกะดูค่ะ นี่ค่ะ ตัวแท่งจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆลิปมันค่ะ เปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็ทาบำรุงจมูกเล็บแบบนี้นะคะ ก็ใช้ง่ายใช้ได้สะดวกดีค่ะ ปกติปอยเป็นคนเล็บมือแห้งนะคะ ทาครีมแบบนี้ก็ช่วยได้ค่ะ แท่งเล็กน่ารักน่าใช้ดีนะคะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบเซตนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ ปอยเลือกมาเป็นลายกระต่ายแล้วก็ลายหมีนะคะ นี่ค่ะ ลายจะตามด้านหลังแบบนี้นะคะ หนึ่งเซตจะมี สี่สิบห้า ชิ้นค่ะ อันนี้ราคาเซตละ สิบแปด บาทนะคะ ลองเปิดดูที่ด้านในค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวแพ็กเกจก็น่ารักค่ะ ตัวสติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ใสๆแบบนี้นะคะ น่ารักน่าใช้มากๆค่ะ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือค่ะ เป็นเคสของมือถือ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สอง เอส นะคะ เคสอันนี้ราคา สามสิบเอ็ด บาทค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่กับมือถือให้ดูค่ะ นี่ค่ะ แต่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคสมือถือเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นเคสของ redmi เก้า เอ นะคะ เป็นสีม่วงเหมือนกันค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ เป็นลายชานมไข่มุกค่ะ เดี๋ยว Poyja ใส่กับมือถือให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ สีน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผงโกโก้ค่ะ เป็นผงโกโก้ของยี่ห้อตามือนะคะ ผงโกโก้อันนี้ Poyja เคยทำคลิปแชร์สูตรทำโกโก้เย็นแบบ Poyja เอาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะ ตอนนี้ถุงเก่าใกล้จะหมดแล้วนะคะ Poyja ก็เลยสั่งถุงใหม่มาเพิ่มค่ะ อันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถุงนี้ราคา ห้าสิบสี่ บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำหวานดอกมะพร้าวนะคะ Poyja ตั้งใจจะเอามาชงกับโกโก้ค่ะ เห็นว่าน้ำหวานดอกมะพร้าวแบบนี้ดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ อันนี้ Poyja ก็ยังไม่เคยลองชิมนะคะ เดี๋ยวชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ น้ำหวานดอกมะพร้าวอันนี้ราคา หกสิบสี่ บาทค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ Poyja สั่งซื้อมาในรอบนี้ Poyja ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ